คู่หนึ่งนี่นะ ชิงที่สามมวยรอบปูนเสือ นิติกรสวนน้ำทานคีรีเนี่ยพลาดนะ พลาดจากการไม่ได้ผ่านเข้าชิงวันนั้นแพ้เป็กวันนี้ชิงที่สามเจอโชคพิชิตโชติบางแสน โชคพิชิตแพ้ยอดนาทีมาอกหักด้วยกันทั้งคู่วันนี้มาเจอกันในนัดชิงที่สามขอบอกว่าเป็นนัดชิงที่สามที่สนุกมากๆส่วนคู่สองสิทธิชัยสอเดชพันธ์ วันนี้เจอศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อหลงต้มหรือกอการลวกคนเดียวกันนะวันนี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหก ขอบอกว่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกที่ถึงใจคุณนายท่านผู้ว่า ส่วนคู่ต่อมานะคู่สาม เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่วันนี้นะเจอแก้วฟ้าน้อย เพชรจิตติเจี๊ยบรามอินทราคนเดียวกัน เคยเสมอกันมาที่ช่องเจ็ดวันนี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกนี่คือคู่สาม ส่วนคู่เอกเป็กปตททองทวีมาแล้วครับ มวยรอบปูนเสือ ตัวที่ยี่สิบสาม ห้านัดในมวยรอบนี่จนถึงนัดชิงชนะเลิศไม่มีแพ้ วันนี้เจอยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเด็กจากนุ่นละเมืองสุโขทัยเรียนอยู่โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกเรียนอยู่ม สี่แล้วอายุสิบหก ติดยอดนาทีเนี่ย จากม้านอกสายตาผันตัวเองมาเป็นม้ามืดผ่านเข้าชิง มาดูซิว่าวันนี้ยอดนาทีจะทำได้ไม่ได้เดี๋ยวผมแดมมีคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิมคู่เอกเนี่ย ชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบสาม มวยเต็งเป๊กปตททองทวี วันนี้เจอกับม้านอกสายตาที่ผันตัวเองมาเป็นม้ามืดอ่าผันตัวเองมาเป็นม้ามืดแล้วพาตัวเองผ่านเข้าชิง เรามาดูเป๊กปตททองทวีเขาเป็นใครมาจากไหน เป๊กเนี่ย นักสู้พันข้าวเหนียวนะ จากเมืองยโสธร สามฟอร์มล่าสุดเนี่ย ห้าฟอร์มล่าสุดในมวยรอบปูนเสือไร้พ่าย เรามาดูสามฟอร์มล่าสุดสามฟอร์มล่าสุดเป๊กเนี่ย ชนะน็อกยกสองฉลามเงิน สิงห์มาวิน ชนะ ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทอง รอบรองนะรอบรองเนี่ยชนะนิติกรสวนน้ำทานคีรี ดาวแห่งความเชื่อมั่นนะ เอฟ ซี กูรูแฟนมวยไทยเจ็ดสีเกาจิ้งหรือแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่เขาจะมองไปที่เป๊กมองไปว่าเป๊กเนี่ยแกร่งแรงทั่วแผ่น ซ้ายทางมวยดีเยี่ยมที่สำคัญเป๊กเคยชนะมาในรอบ สิบหก คนนะเคยชนะมาในรอบแรกวันนั้นชนะแบบขาดลอยวันนี้มาเจอกันในนัดชิงถือว่าเป๊กนะเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้ล้างตาวันนี้ยอดนาที ก็คิดว่าตัวเองสามารถทำได้สรีระรูปร่างดูดีกว่าฟิตซ้อมเยี่ยม เข้าออกรวดเร็วเบสิกการชกมวยขอบอกว่าแน่นอนมากๆวันนี้กูรูเกาจิ้งมองว่าเป๊กดูดีกว่าเก๋ากระดูกมวยเบอร์มวยกระดูกมวยนี่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยไฟอ่ะเอาสิเด็กสิบเก้า คู่หนึ่งเนี่ย ชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือนะเป็นคู่ชิงที่สาม นิติกรสวนน้ำทานคีรีเจอกับโชคพิชิตโชติบางแสน ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามนะออกสตาร์ทด้วยคู่หนึ่งเนี่ยชิงที่สามมวยรอบปูนเสือ ส่วนคู่สองก็ไม่ธรรมดาถือว่าเป็นมวยสดฟอร์มฮิตฮอตมากๆใครๆก็อยากดูสิทธิชัยสอเดชพันธ์ต่อยวันนี้เจอกับศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโรงต้มร้อยยี่สิบหกมวยคู่นี้แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้รับรองมวยคู่นี้ต่อยกันตู้แตกใช่ไหมหัวหน้าป๊อปขณะที่คู่สามนะ คู่สามศึกล้างตาแฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้เรามาดูซิว่าไม่ใช่ศึกล้างตาเคยเสมอกันมามาดูซิว่านัดนี้ใครจะได้ได้รับการชูมือ เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่เจอกับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันแก้วฟ้าน้อยสจรวันหรือไม่ก็เพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราคนเดียวกันเอาอย่างนี้เหอะมวยคู่นี้ใครจะได้รับการชูมือนะชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหกมาถึงคู่เอกชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบสาม อย่างน้อยๆแชมป์เนี่ยมีเงินในกระเป๋าหกแสนพร้อมปูนหกห้าตัน เรามาดูซิว่าระหว่างเป็ก ม้าเต็งเจอกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม ม้านอกสายตาผันตัวเองมาเป็นม้ามืดผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือชนิดหักปากกาเซียนโอ้โห สุดยอดจริงๆนี่คือทั้งสี่คู่ ทั้งสี่คู่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้